สวัสดีครับ ต้อนรับสู่วันบันเทิงคุณอยู่กับผมพัตโตะนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเดินทางไปไหนมาไหนระวังเปียกระวังป่วยนะครับคุณผู้ชม ไม่งั้นจะเหมือนนักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้ตงตง กฤษกร เขาเพิ่งไปเมียนมามา ปรากฏว่ากลับไทยไม่ได้ฮะก่อนหน้านี้เพราะว่าอะไรป่วยหนัก ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ปรากฏ admit ที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน และพบว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ฮะรักษาอยู่สักพักเลยครับกว่าจะได้กลับมาเมืองไทย ล่าสุดวันบันเทิงเจอเจ้าตัวแล้ว อาการเป็นอย่างไรเหตุการณ์คือยังไงบ้าง ฟังเจ้าตัวเล่าครับ
ช่วงนั้นคือผมถ่ายละครแล้วก็ก็คือถ่ายตั้งแต่เช้ายันอีกข้ามวันเงี้ยแล้วผมก็อีกวันหนึ่งผมต้องบินไปที่พม่าต่ออะไรเงี้ยครับเพื่อพี่ไปคุยงานอะไรเงี้ยครับก็เลยพักผ่อนน้อยณช่วงนั้นที่ผมอยู่พม่าก็มีไข้หวัดระบาดด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยน่าจะไปติดติดมาก็นอนรักษาอยู่ที่นู่นนะครับใช้เวลาประมาณแบบมีสี่ สาม สี่วันอยู่ประมาณนั้นครับผลข้างเคียงที่มันตามมามันบางครั้งนอนไม่หลับแล้วก็ปวดหัวกลับมาก็ยังเป็นไข้อยู่นะผมเล่นฟิตเนสไม่ได้โอเคแล้วครับโอเคแล้วดีขึ้นแล้วเหลือแค่เสียงนิดหน่อยครับ
ดราม่าสนั่นหลังอาร์ตพศุตม์เปิดใจถึงอดีตเพื่อนพระเอกร่วมรุ่นที่แอบแทงข้างหลังเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ไปพูดถึงเขาในมุมเสียหายช่วงรอยต่อที่อาร์ตหมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดพอดี จนชาวเน็ตขุดคุยเลยค่ะ ว่าเอ๊ะ เพื่อนพระเอกร่วมรุ่นคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหมอก้อง สรวิชญ์หรือเปล่า งานนี้หมอก้องยืดอกยอมรับเลยนะคะว่าเคยพูดถึงอาร์ตพศุตม์จริง แต่สารที่อาร์ตได้รับอาจบิดเบือนเพราะบุคคลที่สามนั่นเองค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงผมหรือยังก็ไม่รู้นะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของเราสองคนเราก็ควรจะคุยกันสองคนอย่าผ่านบุคคลบุคคลที่สามหรือว่าถ้าเกิดว่าฟังบุคคลที่สามมาพูดถึงผมเรื่องมันเปลี่ยนได้หมดเลย
แต่เราไม่มีการพูดว่าเอาไปใส่ร้าย
มันจะเอาผมจะใส่ร้ายอะไร <laughs> มันจะใส่ร้ายอะไรอ่ะจะใส่ว่าอะไรอ่ะในเมื่อมันคือมันคือสัญญาคือตอนนั้นน่ะผมก็จะหมดสัญญาแต่ผมมาจำได้ว่าเหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจว่าเราเนี่ยไปพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เอาเรื่องเขามาพูดนะพูดเรื่องของเขาคือเรื่องเรื่องสัญญานี่แหละเอาจริงๆเลยอ่ะอาร์ตกับผมจริงๆเราทั้งสองคนน่ะอาจจะเป็นเหยื่อด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะอาร์ตอาร์ตบอกว่าผมอะไรอ่ะผมอาจแทงข้างหลังใช่ไหมหรือว่าปาดงานผมเนี่ยจะปาดใครได้
ด้านของอาร์ตพศุตม์ก็โพสต์ข้อความลอยๆใน ไอ จี ว่าถ้ามัวแต่โทษคนอื่นแล้วเมื่อไหร่ถึงจะเห็นความผิดพลาดของตัวเองยอมรับแก้ไขพัฒนาอ้ยยกหูเคลียร์กันให้จบง่ายกว่าไหมคะเนี่ย
ปิดเล่มหนังสือที่เราสองคนเคยอ่านด้วยกัน
จะเรียกว่าเป็นปีทองของวง bamm ศิลปินรุ่นใหม่มาแรงของไทยก็ไม่ผิดหรอกนะคะเพราะว่าล่าสุดจับมือกับศิลปินสุดฮอตจากญี่ปุ่นอย่าง Kokoro เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นผ่านบทเพลงวาดฝันเพลงประจำงานมหกรรมนิปปอนฮากุแบงคอก สองพันยี่สิบสาม ด้วยล่ะค่ะ
เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็นตัวแทนของทางประเทศไทยครับผมในการเชื่อมความสัมพันธ์ของไทยญี่ปุ่นในงานนิปปอนซากุแบงคอก สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ครับผม
ก็จริงๆขอบคุณทาง Kokoro ด้วยจริงๆมาร่วมโปรเจกต์นี้กันก็อยากจะส่งต่อ message ในเพลงวาดฝันให้กับทุกคน
未来はそうずっと変わらぬまま。
คุณผู้ชมได้ชมมิวสิกวิดีโอเพลงฝันที่แปลว่าเธอกันหรือยังครับ นี่คือเพลงละครไมโครโฟนม่วนป่วนรัก เพราะมาก เพราะว่านักร้องของเรื่องนี้ก็คือกัน นภัทรพระเอกของเรื่องครับคุณผู้ชม ที่สำคัญความพิเศษก็คือก้อง ห้วยไร่ซึ่งปกติไม่เคยแต่งเพลงให้ใครนอกจากตัวเองและภรรยา มาแต่งเพลงนี้และ produce ให้หนุ่มกันด้วย
คือไม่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 เขียนเพลงให้ใครเลย อาจจะทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยความที่ผมเป็นคนที่หวงเพลงตัวเองมาก กลัวว่าในสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะเพราะว่าการเขียนเพลงอันนึงอ่ะมันเอาเอาความรู้สึกเขียนนะครับผมกลัวเอาความรู้สึกผมไปปู้ยี่ปู้ยำการแต่งเพลงแบบเนี้ยให้คนฟังเนี่ยให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะมัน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 มีที่มาที่ไป ผมว่ามันเป็นบุญจัดสรรด้วยความเป็นพี่กัน นภัทรถ้าเป็นเนื้อคือเนื้อชั้นดีที่โชคดีมากที่วันหนึ่งถ้าเราได้วัตถุดิบที่ดีแล้ว มันง่ายต่อการที่จะทำอะไรให้มันอร่อย ครับพี่กันครับ
ไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันได้ ฝันที่แปลว่าเธอ YouTube Channel ของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ส่วนละครเรื่องนี้ไมโครโฟนม่วนป่วนรัก ชมพรุ่งนี้ตอนแรกพร้อมๆกัน หนึ่งทุ่มตรงช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้หมดเวลาของวันบันเทิงแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ